อืม มองน้อยก็หลาย โอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ดหมูเจ้าก็จะหาแน่ข่อยกินไปทั่วไปทีบแล้วเด้อบ่เนี่ย
ให้ได้บ่
เผ็ดแน่งหลีไห้น้ำตาน้ำหูไหล
ลมวี่วี่ว่อยว่อย
เจ้าวามาเล่นดีนะ
เอาวาวไปเรียนคือสิคือป่ะ
เอาวางมาสัก คือสิม่วนดี
มันก็ ปลาก็สิเบือนหลุมแล้วบัดนี้เนาะ ปลายฝนเฮ้ย
ไปฝนต้นหนาวแม่แม่นี่ลีนละ
ปลายฝนเออถึกแล้ว ปลายฝนหนาวเริ่ม ขันเป่าหมอยวี่วี่แล้วก็ พี่ศพเริ่มแห้งแล้ว
ปากแตกขาแตกไล่ไอ้เป็นงูสิงแล้ว
พิสูจน์ได้ถึงว่าหน้าหนาวห้วยมื้อนี้เฮามากินหยังนี่
แม่น เอา ข่อยกับบ่ฮู้จักคือกันเด้อจะเอิ้นหยังแน่เด้อนั่น
เอาก่อนอื่นกะอุ้ยบ่ได้ลืมบ่ได้ลืมกราบสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel อือหือมื้อนี้พามากินหยังเอา
ข่อยบ่ฮู้ชื่อมันแล้วฮู้แต่กินแล้ว
กุ้ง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 เกียกบอกพริก
แม่นบ่
ตำกุ้งสดพริกร้อยเม็ดพี่น้อง
เคยเห็น
เบิ่งที่แหละเป็นจังท่านในสวัสดีเพิ่นเลย
เคยเห็นแต่ข้วยน้อยเกียกต้มไม่เห็นกุ้งเกียกบ่พริก
อืม
เอ้าบอกไปว่าลืมสวัสดีครับกราบสวัสดีครับผม
อืม
ผมจานดอดร้อยสี่มาพอกันนี่แหละครับมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดกุ้งเกียกบักพริกร้อยเม็ดให้กินครับ
โอ้สุดยอด
อ่ะกินน้ำกันเด้อ
บ่เบาหลายเฮา
บ่เว้าหลายอย่างฮะ
เอาเลย
นำเลย
ปาดพี่น้องเบิ่ง เด้อแซ่บครับตำกุ้งสดครับพริกร้อยเม็ด อือหือ
อ้าตัว
อืม ใส่ อือหือ
แซ่บเลย
เข้าท่าเข้าท่า โอ้ คำเดียวขนหัวลุกเลย
ร้อยไม่ได้ดีครับพ่ออยู่ในภาคเกษตร กระถินริมรั้วบ้านเฮานั่นน่ะ
อืม
รดน้ำพร้อม
อืม อือหือ
หาแล้วน่ากินเนาะเจ้าก็ได้
สุดยอดเลยเอา
ครับ มากินมาแซ่บน้ำกันนะครับได้พอได้อยู่ไกลๆก็ได้หรือว่าผู้ใดมาไกลก็ มาได้ครับ หรือว่าจะเฮ็ดกินอยู่บ้านก็เฮ็ดได้ครับเมนูนี่ การันตีว่าแซ่บครับ อืม
อือหือ กรอบเลยเนาะ
อืม แต่ว่าต้องเผ็ด ของสดมันต้องเผ็ดเลยครับ
โอเคกับบ่แซ่บ
อืม
อืม อืม มามามา อุ้ยพี่น้องเห็นผลในท่านตาได้สามคำ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับ แล้วก็ลองน้ำไปน้ำ
อืม คักอีคักอี ผักเกษตรบ้านเฮา
ก็น้ำ สีเดียวกันแต่ว่าผิดดีกรีแล้ว
อืม อือหือ สุดยอด
ได้ใจดีว่ะ
สวงเลยเนาะ
ช่วงวาบช่วงวาบเนาะ สดน้ำนะครับ
โอ้ย
น้ำจงเด้งจักหน่อย
เอาหนึ่งสองสาม
เอ้า
อือหือ คักของเขา
เนื้อกุ้งกับหวานดีเนาะ
อืม
ของมันบ้างกับปลาเกษตร กับตอนห่วงน้อยๆตอนง่ายๆไป
รวมไก่แห้งพี่น้อง อืม จัดพี่น้องจัด แปลกเนาะคนเฮาแห้งเพชรบัดแห้งสู่
ว่า คันเด็กหน่อยมันหูความเด้มันเผ็ดมันย่างนี้เลยเด้อ
อืม
มันบ่กินต่อได้บ่คือพ่อใหญ่พ่อใหญ่ยังเผ็ดมันได้กิน อืม
โอ้
พวกนี้เด้อข่อยกันฟังคอกแซ่บอันนี้
สวง สวงวะสวงวะ อือหือ จะแนวเดียวพี่น้องคุณ คืออะไร เอาตีล่ะ ฮะ สวยวะ ขออนุญาตใส่มือละ อือหื
น้ำตาก็แตกละ ขี้มูกหน่อยก็ไหลอีกแล้วบัดนะ
อืม
กินไปกินมาคืออิ่มว่ะบ่อิ่มมันเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
หาพี่น้องสู้พี่น้อง อืม
โอ้ โอ้บ่ไหวแล้วค่อย หูหอนละ
มันเผ็ดน้ำน้ำนี่ล่ะ เออ
มันเผ็ดทั้งยามเย็น
อู้ตากระตุก อืม
เผ็ดทั้งแซ่บ คิดว่าก็แซ่บเลยนะ เผ็ดมันก็มีรสชาติอีกแบบนึง แซ่บ
อืม อืม เอาสู้เขา
ผมไม่ไหวแล้วเด้อ
อืม
ผมไม่ไหวแล้ว
บ่ไหวข่อยจะมาสิไหวหั่น
อ๋อเจ้าสู้แล้วเจ้าสู้ไป
อือ
ไปนั่งบนหมู่ โอ้
มา
อืม
อือ
แซ่บ
เอาเอาเอาอีก
มา ตัวเดียวเด้อ ผมบ่ไหวอีหลีเด้อเนี่ย แหม ฮ้อนถึงหูดาก
อืม ตาย ฮะ สู้เขาเอา
ฮะ
หากิน ผักเกษตร
เท่าหันน้ำแซ่บไปกัน ไม่ผักเกษตรนะ
อือหือ
อืม เพราะว่าซักโครกก็เพิ่มกดก็เพิ่มกด
อือหือพี่น้อง อือ
อืมซักโครกหน่อยเขาก็มีคือกัน
อ่ะพี่น้อง อือหือ อือ
เสียบนะเผ็ดกับทนเอาละวะ ของมักนะ อืม มองหน่อยก็ไร เผ็ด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 
เอาอีก ให้สะใจเพิ่น เพิ่นขอมา เพิ่นขอมา
อืม
ต้องเอาให้ถึง
จัดไป
ขอโทษนะครับ
นะก็พ่อไผ่กันนะ เออ
โอ้ย อืม
น้ำวะ
อืม บ่ไหวเลยพี่น้อง
ยอมยอมยอม แต่ว่าก็อีแมงแป้งแล้วล่ะ เผ็ดแห้งหมดโอ้เดี๋ยวบอกพริกร้อยเม็ดมาเลยไหม บอก
แสบท้อง
เสียบคือกัน
แสบท้อง
ใครก็แสบ
อืม ลูกหลานก็ขอลาด้วยครับพี่น้อง การกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยไว้นำนะครับ อู้อย่าให้ผมเฮ็ดอีกเด้อแบบนี้เด้อ อู้จุดจุด กราบลาครับสบายดีสวัสดีสุภูทุกคนครับพี่น้อง
เผ็ดแห้งมาเนี่ยบ่มีครับบ่มีต้องเผ็ดแห้งโอ้เผ็ดอีหลีครับ ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวจะพอกันไหมครับผม โอ้ เผ็ดเผ็ดเผ็ดหมูเจ้าก็จะหาแน่ก็กินไปทั่วไปทีบแล้วเด้อบ่เนี่ย
ให้ได้บ่
เผ็ดแห้งอีหลีให้น้ำตาน้ำหูไหลทั้งขี้มูกขี้ตาอยู่เนี่ยโอ้ หันเอาใจไปพันได้ยังเนี่ย เออจะไม่หาสองเกียร์อยู่เนาะ
ข่อยก็แสบท้องคือกันเนี่ย
โอ้เผ็ดแห้ง ที่หลังหาแนวอ่อนๆกันอยากให้กินให้เบิ่งๆเออ
ก็ละซ่องเสร็จแล้วอ่อน
เออยังสั่นก็คือเยอะเลยล่ะ โอ้